ทุกคนวันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ก็คือว่าจะออกไปข้างนอกแล้วแต่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องเล่าก็เลยมาเล่าให้ฟังก่อน ใครเคยมีเพื่อนแบบนี้บ้าง ก็คือว่าเป็นคนที่โทรหากันตลอดเวลาเลยเว้ยแบบไม่ใช่โทรแค่สองสามวันนะ ทุกวัน แล้วก็ไม่ได้โทรแค่วันละ หรือว่าครั้งละแค่ สองสาม ชั่วโมงนะ บอกเลยว่าแบบว่าโทรทั้งวันนะครับผมแบบเหมือนแบบไปเจอเรื่องอะไรมานะต้องแบบโทรไปเล่าอัปเดตกันตลอดเลยทุกคน อย่างเช่นเลยนะทุกคนไม่ว่าใครจะเกิดอุบัติเหตุหรือหมาวิ่งตัดหน้าอ่ะมันต้องโทรมารายงานเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ ขอพักเล่าเรื่องแป๊บหนึ่งนะ นี่ทุกคนก็คือว่าช่วงเนี้ยคือผิวดีขึ้นมากๆ ผิวแบบชุ่มชื้นขาวสว่างกระจ่างใสนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวช่วยหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น Brightening Moisturizer ของ Infinite Cyberwhite นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับผมบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิว และเขายังมี Nano Brightening Complex คิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านสกินแคร์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ ด้วยคุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติที่มีโมเลกุลขนาดนาโน ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกทำให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใส เขาเคลมว่าคุณสมบัติเทียบเท่ากับครีมราคาแพงๆเลยครับ แต่มาในราคาที่สบายกระเป๋ากว่าเลิศมาก นั่นแหละทุกคนตัวนี้ที่มันดีจริงๆอ่ะมาเล่าต่อนะครับผมบอกเลยว่าเป็นคนที่โทรทั้งวันจริงๆ ไม่ว่าจะแบบ น่ะ คือพูดยังไม่ทันขาดคำเลยทุกคนโทรมาแล้ว แป๊บนึงนะ ว่าไง
แกออกมายังเนี่ย
ออกมาแล้วเนี่ยขับรถอยู่ เออเออเดี๋ยวขับรถก่อนแค่นี้แหละ
โอเค
โอเคโอเคนั่นแหละทุกคนถ้าใครมีเพื่อนแบบเนี้ยเม้นต์มาหน่อยนะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย